สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับบะหมี่น้ำหมู ตั้งน้ำใส่เนื้อหมูลงไปกับกระดูกหมูนะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ฝาเขียวลงไปด้วย รอเดือดเหมือนกัน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นระหว่างรอเดือด ต้มตับลงไปนะ แล้วก็คนๆ แล้วก็ขึ้นมา ใส่ตะแกรง ใส่ถ้วย แล้วก็ใส่น้ำไว้นะ จากนั้นต้มหมูต่อ คนหมูไปเรื่อยๆ จนมันเป็นฟองแล้วก็ใส่ตะแกรงเหมือนเดิม แล้วก็หั่นผัก หั่นผักแล้วแต่ชอบเลยนะ เอาที่เดือดเลยแล้วเอาน้ำมันลงมาเลย แยกหมูชิ้นออกมา น่ากินไหม ขาวจั๊วะ เอามันมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ถ้วยไว้ หั่นมะนาวใส่ถ้วยไว้ นี่คือส่วนผสมทั้งหมด จากนั้นมาลวกเส้น คนๆไป ใส่ผัก แล้วก็คนๆ จากนั้นเอาใส่ตะแกรงเหมือนเดิม น่ากินไหม ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ ใส่ตับที่เราเตรียมไว้ ใส่หมู จากนั้นเอาซุปที่อร่อยที่สุดในโลกมาเทลงกับพร้อมลูกชิ้น น่ากินไหมทุกคน